นี่อันนี้เราจะมาดูอันนี้ วันนี้จะมากินขนมที่เขาบอกว่าวิตามินซี วันนี้นะก็เอาขนมของ Frizzy Plus นะ มากิน3รสเลย เขาบอกว่าเป็นขนมที่มีวิตามินซีสูง อันนี้นะก็จะเป็นรสองุ่น อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ blue raspberry และอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลย ว้าว โอ้โห ดู อย่างเยอะละทุกคน เอามาจากร้านแม่นะ โอ้ขนมมันเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามันจะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวสีแรกเราจะมาแกะสีฟ้ากันก่อนนะห่อละ 5 บาท กับรสสตรอเบอรี่ blue raspberry แกะเลย นี่นะทุกคนเห็นไหม ว้าว เป็นอย่างนี้นะสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็น blue raspberry เดี๋ยวเรามาแกะอีกสีหนึ่งนั่นก็คือสตรอเบอรี่ เราจะเทเลยนะ และก็อันนี้เป็นรสองุ่นเทเลย เฮ้ย อันนี้รสองุ่นอันนี้ blue raspberry หรือมันคืออันเดียวกันลองเลยนะ รสเดียวกันสตรอเบอรี่เฮ้ยอร่อยอ่ะ นุ่มมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะคิดว่าถ้าเกิดใครอยากจะกินเฉพาะสีม่วงก็คือนี่เลยห่อนี้ และใครที่อยากจะกินแค่เฉพาะสตรอเบอรี่ก็คืออันนี้นะ แต่ถ้าใครอยากจะกิน2รสเลยก็คือห่อสีฟ้า เรามากินกันเลย มันจะมีแบบเกล็ดๆด้วยนะ อร่อยจริงคลิปวันนี้ยังไม่จบนะ เพราะว่าเราจะมาแกะอีกอย่างหนึ่งเป็นอาโทริขนมขาไก่ แต่เราไม่ได้แกะขนมขาไก่หรอก เราจะมาแกะเห็นไหมห่อสีฟ้าตรงนี้ทุกคน มันเป็นสิ่งที่แถมมานะ เราจะมาดูว่ามันคืออะไรกัน ว้าว นี่อันนี้เราจะมาดูอันนี้ Little Panda คุกกี้รูปหมีแพนด้ารสเนยแล้วก็รสช็อกโกแลต ลองดูชีแกะดูเลยนะ เทเลยนะ ดูสิทุกคน มันเป็นขนมคุกกี้นะ นี่รูปน้องหมีกินเลย อันนี้เป็นรสเนย แล้วก็อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต อร่อยดีนะ มันแบบพอดีอ่ะ กินแล้วพอดี ลองกินกับอันนี้นะ ได้ไหม มันก็เข้ากันแบบแปลกๆอยู่นะ อันนี้มันจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง กินทีละอันดีกว่า <laughs> ก็จะเป็นน้องหมีอย่างนี้นะ เห็นไหมเนี่ย น้องหมี2อัน นี่คือเรื่องราวในวันนี้อยากให้แกะขนมอะไรในร้านแม่อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว